สวัสดีเพื่อนๆที่รักและชอบในการสะสมการ์ดกีฬาทุกท่านครับ ก็อันนี้ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้คือเป็น การ์ด สะสมนักฟุตบอลที่ผมสั่งมาผมเลยเพิ่งได้มาในวันนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเปิดดูเลยครับว่าผมจะได้นักฟุตบอลคนไหนบ้าง หืม นี่ครับผมที่ผมสั่งมาเป็น ของ Topps นะครับผมเป็นการ์ด Best of the Best UEFA Champions League ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาก็ประมาณ สาม ปอนด์ สาม ปอนด์ครับผมซื้อมาในราคา สาม ปอนด์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ร้อยเกือบ ร้อยสามสิบ บาท ร้อยสามสิบ บาท ตีไปเลยครับประมาณนี้ อันนี้ผมสั่ง ผมสั่งจากอังกฤษครับผมสั่งจากอินเทอร์เน็ต ใช้ระยะเวลาเดินทางในการส่งก็ สอง สัปดาห์พอดีครับ นับอยู่รออยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเร็วนะครับ สอง สัปดาห์ในช่วงนี้ เราเปิดเลยดีกว่าครับว่าจะได้ใครบ้าง การ์ดค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าจะเปิดได้ใครบ้าง ละเมียดละมัดระวัง อือหือ โอ้โห เปิดมานี่ เจอด้านหลังของใบสุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูล โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เตียโก้คันทาร่า อืม เดี๋ยวเราจะไล่เปิดจาก ใบแรกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูใบแรกก่อนว่าเราได้ใคร โอ้โห นอยเออร์ โห ถือว่าซื้อมาแค่ซองเดียวนะครับ จากอังกฤษในวัดดวงซื้อมาแค่ซองเดียว ซองเดียวเท่านั้น ก็วัดดวงว่าถ้าได้ดีก็ถือว่าโชคดีไปครับ แต่คนแรกเปิดมาได้นอยเออร์แล้วนะครับ คนต่อไป ดิมาเรียครับ ของปารีสแซงต์แชร์กแมง อืม โห คนต่อไปของอินเตอร์ครับผม อินเตอร์มิลาน เดอะไวท์ อ่านไม่ออกครับ ผมชื่อคนนี้เป็นใคร เคยเห็นผ่านๆครับ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร คนถัดไป โอ้โห ฟันได ชอบครับผม ชอบมากเลยคนนี้ ได้ฟันไดนี่ก็ดีใจแล้ว ชอบคนนี้มากเลยกองหลังคนนี้ ไม่ใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าชอบโดยส่วนตัว คนต่อไปไปดูกันเลยครับ เป็นของแอตเลติโกมาดริด ดิโอโก้คอสตา โอเค นี่ก็ เหลืออีกสามใบคนต่อไปเป็นของ เบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์ครับ แทบไม่ต้องลุ้นเลยครับ เตียโก้คันทาร่า โอ้โห หนึ่งซองมีทั้งหมดเจ็ดใบครับผม ก็ถือว่าแต่ละคนที่เปิดได้นี่ถือว่าถูกใจครับแต่ละคน หนึ่งซองที่เปิดได้ถือว่าคุ้มคุ้มจริงๆได้นักเตะดังๆ ห้าลีกใหญ่ยุโรปเลยครับผมห้าเจ็ดเจ็ดคนเจ็ดใบที่ได้ ก็สำหรับการเปิดการ์ดฟุตบอล Best of the Best ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหนึ่งซองนี้ก็ หมดแต่เพียงนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ